เมียก็เฮ็ดเต็นแล้ว คักแล้ว
สำนักงานเมืองนครเพ็งแขวงจะบ่ได้ค่อยได้บ่
มันจะสัวเนาะมื้อแลงเขาบ่ได้นอนนำเจ้าเนาะ
แต่เป็นสาวกะสิว่ามีแต่ถึงผู้บ่าวหลอกนะอันนี้คือมิจฉาชีพหลอกสบายดีทุกคน สบายดีตอนเที่ยงๆนะวันนี้ก็ ยังบ่ทันได้แล้วอยู่นะทุกคนสิไปแจ้งความอยู่เมืองเพ็งไปแจ้งอยู่เมืองเขาเองนะไปแจ้งอยู่เมืองโคกมันบ่ได้นะตำรวจเพิ่นว่าตำรวจเพิ่นโทรมาบอกว่าบ่ได้ต้องให้ไปแจ้งอยู่เมืองของตัวเองนะเพราะว่าบ้านพ่อมันขึ้นอยู่กับเมืองเพ็งนะขึ้นกับเมืองโคก ก็เลยสิไปเมืองเพ็งกับบ่สบายนะพอดีบ่สบายเพิ่นก็หาก็ลงมาแต่ป่ามื้อนี้
ก็ได้พักผ่อนกันพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ
เพิ่นก็หา เพิ่นหาก็ลงแต่ป่าเอ้ยเพิ่นหาก็ลงมาแต่ป่ามื้อนี้นะก็ไปเลยพาออกไปเลยนะ
เมียก็เฮ็ดเต็นแล้ว คักแล้ว
เงินขายเขาท่านบ่ได้ใช้พอกีบจ้ะโอ้จะแม่นขาดบ่พอจ้ะ
บ่ได้ใส่บ่พออีก
แต่ว่ารถก็ซ่อมมาเลยนะรถนี่ก็ยังดาวอยู่รถนี่ก็ค่าซ่อมนี่ยังบ่ทันได้จ่ายเขาอยู่นะพอดีว่ารู้จักกันนะยังบ่ทันได้มีเงินไปจ่ายเพิ่นก็ยังดาวนะ ยังเอาไปไกลบ่ได้นะเพราะว่าจากบ้านซอไปเมืองเพ็งนี่ตั้ง70กว่ากิโลนะทุกคน70กิโล70หลักพู้นแหละมันไกล รถซ่อมมันก็ห่างมันก็เฒ่าแล้วไปบ่ได้ก็เลยสิไปยืมเอารถป่านะรถเอื้อยบ่สบาย ไปรถของเพิ่นยังดีแน่นะรถตัวนี้เอาไประยะมันตายกลางทางใส่รถป่าต่อได้วันนี้ยืมรถป่า รถตัวเองค่ะเชื่อว่าจะได้แน่นอนก็ไปบ่ฮอดนะ ไปตายอยู่กลางทางนั่นแหละ แต่ว่าจักสิได้คืนจักบ่ได้คืนหันก็เลือกเบิ่งนะบ่ได้ก็สร้างมันก็ไปแจกไว้นะ บ่ฮู้ว่าสิเสียเงินอีกหรือบ่นะไปแจกอยู่เมืองเพ็งนี่แต่ว่าไปแจกอยู่เมืองโคกนี่บ่ได้เสียนะ ไปแจกแต่ว่าเมืองตัวเองนี่บ่ฮู้ เอาไปลองเบิ่งนะ
เพื่อจะไปฮอดเมืองเพ่งระดับ3 ชั่วโมง
ไปสอนเมืองเพ็งค่ะบ่ ห่วยมัน70กิโลเนาะ มาฮอดทางใหญ่แล้วนะกำลังออก เส้นทางใหญ่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าสิใช้เวลาจักชั่วโมงนะจากบ้านซอไปหาเมืองเพ็ง70กว่ากิโลเลย70กิโล ตอนนี้ก็บ่ายโมง 30นะตอน
ว่า บอกว่า
แม่นแล้วเจ้าบ่ได้ใส่หมวกกันน็อกเด้ เอาว่าใส่หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกเปลี่ยน บ่ใส่ก็ได้เขาบ่เป็นคนขับ
เอาอันไหน
เอา ไปกันที่เปลี่ยนให้เติมน้ำมันก่อนแต่น้ำมันบ่พอ เหลือ100,000ค่ะ
อีกเดือนอะไรกันฮอดมัน
ไปต่อ บ้านนอกมันนี่ มันเด้ ชอบนั่งทางล่างบ่ใส่ก็ได้นะนี่เดียวเอง หอดบ้านหน้าดูแล้วหน้าดูเก่า นี่ที่ แต่ของการจะอยู่บ่อนใด
ในแหละ อยู่พุ่น ทางวัด
สำนักงานเมืองละครเพ็งแขวงสารวัตร บ่แม่นสำนักนี่เอื้อยเพิ่นบอกให้กลับคืน <laughs> เจ้าก็ว่าประจักษ์ ไปกสไปพุ่นเนาะตัวนี้มันเป็นสำนักงานใหญ่เนาะ ไป กลับคืนนะ
ขอบใจเอ้ยขอบใจ
ขอบใจเด้อ โซก็ว่าเมืองตัวเองเนาะ
โอ้ยเมืองเราบ่เคยมาจักเทื่อ
หากบ่ฮู้จักบัดเมืองคงกับประกันหูบ่ได้เมืองคงค่ะ ประกันฮู้จักเด้
มาอยู่ ไกลๆเนาะ เมืองเพ่งมาอยู่ไกล ตัวนี้ยังนี่
จักใจอย่างมันมีแต่สำหรับงานเมืองเพชรเขาบ่จัก ซอยก็หลายซอยขนาดงงเข้ามาอันนี้บ่อยากจื้อ นี่แหละ เมืองละครเพ็ง กองบัญชาการปกครองความสงบ
ได้แหละไปบังได้ก่อน
นี่ไปทางนี้ไปทางนี้เออทางนี้แหละ โอ้เดินทาง ใช่ อ้าวคือสิบ่อนนี่แหละถูกต้องแล้วแหละ มาฮอดแล้วทุกคนมาฮอดห้องการเมืองละครเพ็งแล้ว แต่ว่าใช้เวลาเดินทางก็ ครึ่งชั่วโมงเองนะก็บ่โดนปานใดเนาะ70กิโลก็ได้30นาที
จนผมปิ้วเบิด
เจ้าใส่หมวกกันน็อกข้อยพี่ผมปลิวข้อยบ่ได้ใส่หมวกกันน็อก
ขนาดว่าคนหน้าตาหล่อๆก็ยังบ่อยากหล่อตอนนี้
หล่อบ่เจ้าบ่ได้หายข้อยบ่เฮ้ย
ฮะ
เจ้าบ่ได้หายข้อยเจ้าบ่ได้หายข้อยได้บ่
มันจะชั่วเนาะ
เป็นจั่งใดความรู้สึกเจ้าเจ้ารู้สึกอยากหายข้อยแนวใด
มื้อแลงเขาบ่ได้นอนนำเจ้าเนาะ
ตายอะ มื้อแลงบ่สบายสินอนนอกมุ้งบ่นอนบ่นอนนะสิออกมันเครียด เครียดชอบโอนเงินอันนั้นให้เขาแล้วถูกเขาโกงหั้นนะแต่ว่าโอนเงินถิ้มนะ เออ
ต้องบ่จักเบิ่งดีๆ
ก็ว่าเบิ่งดีแหละเอ้าคิดซะว่าซื้อเลขแล้วบ่ซื้อเลขแล้วบ่ถูกนะคืออ้ายเพิ่นบอกหั้นแหละ เฮ็ดจั่งใดซะ ถือว่าเสียเคราะห์ไปนะแต่ว่าตอนนี้ยังนั่งท่าตำรวจเพิ่นบ่ทันได้เข้าการอยู่ ตอนบ่าย 2แล้วเพิ่นบ่ทันได้ลงมาอยู่นะ นั่งท่าเพิ่นแล้วนะทุกคนเพื่อสิแล้วก็ชั่วโมงหนึ่งเพิ่นก็สอบถามหาข้อมูลนะ ก็บ่ได้เอกสารหยังนะบัดแล้วเพิ่นจั่งสิ โทรไปหาสาวอ้อมอีกเทื่อหนึ่งนะเพราะว่าเพิ่นสิติดต่อไป ทางเบอร์ที่เขาเอามาตั๋วสาวอ้อมหั้นนะเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังก็หมายศาลได้ให้ไปเบิ่งอยู่ศูนย์ของเบอร์โทรศัพท์นะศูนย์ Unitel แล้วก็ถ้าแล้วหลังจากศูนย์ Unitel ถ้าว่าเบอร์นี้บ่ทันได้ถูกนำใช้แบบเขาบ่ทันลงทะเบียนนะทุกคนเขาเอามาใช้เพื่อที่สิมาหลอกลวงก็ เพิ่นก็สิเฮ็ดหมายขอยื่นไปทางธนาคารนะเพิ่นว่าจั่งซั้นเดะเพิ่นว่า ไปเมือนะบัดนี้ ถ้าเพิ่นติดต่อไปอีกเทื่อหนึ่งก็บ่ได้หยังนี่มีแต่แปะโป้เซ็นแปะโป้เจ้าก็ได้แดงแปะโป้แดงคือข้อยอยู่บ่
บ่มี
เครียดบ่ ก็ได้แปะโป้แดงนะ
เครียดเครียดแล้วมันได้อิหยัง
<laughs> ไปซะจะย้ายก่อนเด้อ จะได้จะมาในงูแล้วแล้วจะมาใส่บ่หมวกนี่ ไปเมื่อนะทุกคนบัดนี้
ออกการได้สิ่งที่ว่า
ประสบการณ์ ได้มาแจ้งความครั้งหนึ่งในชีวิต ที่ถูกเขาหลอก ปกติก็แต่เป็นสาวก็สิว่าถือมีแต่ถือผู้บ่าวหลอกนะอันนี้คือมิจฉาชีพหลอกโอ้ยตาย จะเคยหลอกข้อยอยู่บ่
ก็
เพราะว่าจะหลอกข้อยแล้วก็จะได้มาตกกับเมียเจ้านี่เจ้ามาหลอกข้อยนี่ก็บ่ได้ตกกับเมียเจ้า เมื่อบัดนี้ จำได้แล้ว เป็นยัง
เนาะ
ไปซื้อกับหนูอีกแล้ว
เออ
ซื้อได้ว่าเป็นซื้อผู้ปีบ่กับหนูนะ
มันเสียแล้วไว้ไหนจะไปเอาไป
ก็เป็นแล้วไอ้ตนาให้เอ้าซื้อผู้ปี
เขาเอาไป ไปเบิ่งมาสิเอาไปเขาเอาไปจะไปเอาไป
ไปสิบอกเจ้า เสียเจ้าขี้รักวะเนาะ ว้าว
ทำโน้นเนี่ยอันเท่าไหร่
อันนึง50อันนึงหาให้ อันนึง50
มีเจอกัน
2 4 6 8 10 50 บาท
10 พัน
เจอกันเลย
50
ขอสิพัด
สองมัด80ได้ป่ะ
บ่ได้รู้แล้ว
อืม
ตัวใหญ่มีแต่ไรแต่50พัน เอาสองมา
รถเท่าไหร่
บ่ได้รู้แล้วบ่ได้รู้แล้วตัวใหญ่อยู่
90 จะมาบรูด
บ่แม่น บ่แม่นตัวน้อย
จะมาบรูด
เป็นตัวนี้นะจ๊ะ
โอ
ไป้ แล้วหรือบ่ ก้าวแต่กดนั้น
<laughs> ขัดแล้ว
เป็นแต่ไหนมันคัดมันนั่นวะมันเป็นกลเป็นตุ่มปะจ๊ะ
แดงแดงครบ
ก็เรากดเป็นตุ่มไป
เก้าเลยมันเนี่ย
โอ้จะได้เฮ้ย มาหอด ทางเขาบ้านนักล่าเอานะเขาไปเปลี่ยนเอารถตัวเองวันนี้เอารถตัวนี้ เปลี่ยนเอารถตัวเองเอารถตัวนี้ตกมาแล้วก็รถตัวเองเมื่อ
ไอ้จะเรียนรถ
เดี๋ยวไม่คิดดื้อบ่มันก็ไม่ได้ดื้อนะโอเคอยากสู้เดี๋ยวที่ดื้อนะอยากโชว์ความหล่อให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะว่า บ่สบายนะตารอเราขนาดไหน มาหอเทือนป่าแล้วนะ เอารถ ส่งเพิ่นบัดนี้ เอารถอีเทาเฮาเมื่อบัดนี้ เมื่อ มีหนึ่ง
ถ้าเรากินกาแฟจะได้ยังกิน
มีหนึ่งเฮ็ดแม่เราไปหาเห็ดมา
มีว่าน้ำมันรถ
เขามาบาดตัวเองไปบ้านจะพูด
ครับวันนี้เราสร้างที่ว่า
มาหอเทือนแล้ว รถก็บ่ได้ล้างบ่ได้ไล่เนาะ ขี่อย่างเดียว
ซ้ายนี้แล้วก็ออก
เอาออกเบิดบัดนี้ มาหอเทือนแล้วก็เกลือไก่นะบัดนี้ เกลือไก่เกลือเป็ด ไปเอาห้ำมันเกลือเป็ดก่อนนะเกลือไก่แล้วเลย พวกแม่ก็ออกไปนอนนากับพ่อใหญ่เอ้ยกับพ่อกับลูกชายลูกชายก็ออกไปนอนนานำพ่อใหญ่กับยายเพิ่น เกลือเป็ด เอ้ยแหบเบิ้งเบิ้ง ออกไปเข้าวันนี้นับเลย เอากระทั่งนั่นเลย มาหอเทือนแล้วก็สิตำบักถั่วนะ ถั่วกิน มีดไปใส่ดี บ่เห็นมีดนะหักเอา สิตำบักถั่วแล้วก็สิก้อยแจ่วส้มนะกินกับหนึ่งเห็ด หนึ่งเห็ดถ่านเห็ดดินเห็ดก่อเห็ดหยังนั่นแหละแม่เพิ่นไปหาได้นะ ช่วงบ่ได้ไปนำ แม่เพิ่นนึ่งไว้แล้วเพิ่นก็ออกมื้อหน้า ลบมาแต่เมืองเพ็งก็เห็นเอื้อยบอกว่า พวกแม่เมื่อหน้าเลยนอนหน้ามื้อนี้ กับลูกชายลูกชายก็ออกมานอนหน้านำกัน บิดเอาแล้วนะแซ่บ แซ่บบักถั่วปลูกเอง บักถั่วก็จะปลูกธรรมชาติบ่แม่นบักถั่วซื้อในตลาด หลายมื้อก็บ่ได้เที่ยวเด้ ตำมันแหลกก่อน มันแหลกจำหนึ่งจั่งสิปรุง ปรุง ใส่บักนาว ชิมนะ พอดีพอดีบาทเดียวพอเลย อาหารหลายอย่างนะทุกคนมื้อนี้หมกเขียดทรายตั้งแต่สอบไปขวดพุ่นแหละแม่ฮักกะหมก ตัวนี้ก็ตำบักถั่ว แจ่วส้ม จ้ำกับหนึ่งเฮ็ด อันนี้ก็ส้มผักเอื้อยเอาให้เอาลงมือ
อ่ะทุกคนมากินข้าวนำกัน แซ่บเนาะ
ระหว่างกินข้าวอยู่เรือนกับเมียกับกินข้าวอยู่ป่าอันใดแซ่บกว่ากัน
มีปลาก็แซ่บ
อ้าวก็เลยกินกับเมียแซ่บกว่า
จะไม่ไปแซ่บ
มามาทุกคนมากินข้าวนำกัน ตอนไปแจ้งความจนเขาบอกว่าผัวกับเมียเขาถามว่าอิหยังก็นะเขาถามว่า คนมานำมันคนที่มานำหั้นแม่นไผเป็นอิหยังเป็นอ้ายบ่หรือเป็นหยังเขาถาม พอดีบ่าวสบายบอกว่าเป็นผัวโอ้ก็จะว่าเป็นอ้ายหรือเป็นบ่าวเว้ยที่แรกเขาถามค่ะ พอแห้งแล้วเจ้าค่ะ
ก็เป็นอ้ายเป็นน้องก็กำลังไปสิเป็น บอกว่าเป็นน้องมันก็บ่อยากคือไปไหน
แล้วก็บอกว่าเป็นอ้ายค่ะแล้วก็ไปบอกว่าเป็นผัว
ยายเขาไปชื่ออ่ะ
เป็นอย่างเขาไปเชื่ออันนั้นเลยเขาจะเชื่อ
ไพ่โมเกียด
แม่
มาเก็บกันเลยกันแล้ว
บ่ เพราะว่าจับหนึ่งเฮ็ดก่อน เอ้ยเฮ็ดจำต้นแจวก่อน
อยู่ออกแล้วไหนเห็นเนาะ
หึลูกก็บ่อยู่เนาะลูกก็มานอนนาโหน อาหารหลายอย่างมันจะสิกินหยัง
ลูกก็ไปอยู่เนาะ อากาศดีของอย่างเลยเนาะ
เป็นหยัง บ่
อืม
แล้วก็บ่คิดว่าเป็นโอกาสดีพอดี เฮ็ดขาก็มีเองก่อน บ่ได้หุ่นเฮ็ดขาอย่างนึงก็นะก็เป็น
ก็สิบ่เมาเลย
น้องก็ดีแต่บ่อยากกินเหล้ากินเบียร์
เฮ็ดอันนี้เขาช่างมาแนวหนึ่ง
ไปได้ ช่างมันยัง
มันจับยากอะไรกิน
เอามันหน่อยบ่
อืม
จะเฮ็ดหยังชมพูชมพูรวมมิตรเฮ็ด
จากพัทยานมาอ๋อ
เฮ็ดทานเฮ็ดดินเฮ็ดขา เฮ็ดหางงัวแล้วก็จะเฮ็ดหยังอีกเฮ็ดแดงเฮ็ดอะไร
เฮ็ดไข่ก็มีเนี่ย
เฮ็ดแดงเฮ็ดไข่แล้วก็เฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดลังแหล่อะ
ก็เลยเหรอ
เฮ็ดน้ำหมาก
เฮ็ดเดือน12ก็ยังได้กิน
ผู้เขาได้หลายเขาได้เป็นหาบ
มันจะมาออกยามเลย
เปล่า
ไม่มีผู้บอกอะไร
เฮ็ดหยังออกอยู่
เฮ็ดยังไงเฮ็ดไข่เฮ็ดขาว
บ่
อืม
เป็นหยัง
ขั้นแม่งแดงครบ ไม่เหลือง
บ่มีวิธีแกะบ่ ไปแล้วบ่ให้มันครบ
เห็นแบบไป แจงความกับเกากลเขาไปเลยอ่ะ
เฮ็ดน่าเกลียดกันนะ ยืนเว้ากับหมู่กับครูก็ยืนอายุสิเกาคนหยอกหยอก
ไอ้ที่ปวดใหญ่ มันคัด อีกอย่างก็เป็นคนแบบเห็นแก่ตัวเลยจะหน่อย
ก็ไปอยู่ระยะเลยทีนะ
มันเป็นปริญญาแต่จะ บริษัทนะ ตัวนี้ อยู่ใช้คือกันนิสัยแบบดั้งเดิมมันจะเปลี่ยน
บ่แม่น
แสดงแต่ว่าบ่ได้ มารับลังนะแบบได้แบบนั้นไปเลย มารับลังมาอยู่กับคนนี้แบบนึงอยู่คนนี้แบบนึงบ่เด้อ
บ่แม่นคนหน้ามืดเป็นหลังมืดบ่
บ่
เป็นคนง่ายเลย
ง่ายเลย แบบนี้ไปเลยนะครับได้ครับนะครับอะไรกัน
ก่อนจะมาหาข่อยตะเบียดจะเป็นแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้ความบนเลี้ยวบางเจ้า
เป็นแบบใด
พอแล้วก็มันเจ้าก็ห่วงเมียขนาดเนาะฉันจะสิบอกว่าเจ้าเป็นอายข่อยข่อยเป็นน้องพามายังไม่บอกว่าข่อยเป็นเมียเจ้าอยู่
เฮ้ ได้แล้วครับ
เจ้าจะบอกว่าเจ้าเป็นอายข่อยเป็นน้อง พาน้องมาว่าสิ
เจ้าจะมาบอกก้อยครับ
เจ้าหนาติเจ้าก็สู้เบาๆเองเจ้าก็แล้ว เจ้าก็อยากจะเข้ามาจีบเมียเจ้าน่าจะบอกก่อนแล้วเนาะเป็นผัวพุ่นนะ เป็นผัวพุ่นเนาะ
บ่น่ะ
จะบอกว่าได้เหรอ
ไม่รู้จะบอกยังไง
เจ้าคือบอกว่าเป็นผัวจ้ะ
อ้าวทุกอย่างมันต้องความจริงไปจะไปว่า ตัวนั้นนั่นนี่เมื่อนั้นแล้วเขายังตัวจะเครื่องขับขา นั่นจะบริยืนกลางมาเลยแล้ว
บ่
เออ
เราจะเอาความจริงจังเนาะ
พอไม่ได้มีใครตัวอย่างคืออ่ะ
บ่
ไม่ได้ภาษาสวรรค์แล้วแต่ว่า
บ้านเราบ่มีไฟตัว
เงิน1,000 บาทแล้วเงินจะ100
แบบสัวเนาะ
ไปยังกูเดี๋ยวจะไปเรา
เรื่อง
ในช่องมาสบายเองเนาะ โดนผู้สาวตัวเนี่ย หลาย จีบไปได้ก็มีแต่ปัดตูด
ใครเปย์ว่าฉันซะ
มาจีบเมียตัวเองบ่ได้ให้หยังนะยันเป็นคือพวกนั้นนะ ยังก็
บัตรกับเมียตัวเองไม่ได้ลงทุนหยัง
บอก จะเริ่มบัตรให้ก็ จะได้มันรอกูอีกนี่ก็ได้
มีแต่มาเผาแค่ บ่ไล่เถื่อบ่
มาหอดแล้วก็เมื่อเลย
เรา ไปลงทุนหยังเนาะมีแต่มานั่งเผาซื่อๆ
ชาวสวรรค์กับตัว
แบบ เออบ่อยากขี้โม้คนบ้านเจ้ามาเล่นน้ำข่อยค่ะ นั่งแต่ผู้ แต่ทางขึ้นบันไดจนสุดพี่ก็จนงงว่าผู้ใดมาจีบข่อยกระแสจะมาหลายกระดักกระโดดเอาบ่ได้มาเบิ่นมานั่งละ
เข้ามาสู่คอ
มันมาชูคออะไรมาเล่นนี่กูจนงง พวกหมู่จะแน่พวกไอ้ยักษ์แน่แล้วนั่งแต่ผู้ ที่ป่ายมาอีหยังกระดักกระโดด
จะคุยกันยังไงนะ
จักผู้ใดมาจีบจักผู้ใดมาลบบ่ฮู้
จากกูอุ๊กเนาะ
อุกเตอ
เอ้า
จะฮู้ว่าข่อยนั่งอยู่ไส
กันว่า จะไปล้างห้องน้ำก็หมู่ก็เห็นแล้วเนาะมันลาหลายคน กันสองคนจะว่าเออไม่ไปเห็น
เขานั่งเฮียนมาเดี๋ยวเราจะฮู้ว่าข่อยนั่งอยู่ไสเดี๋ยวแล้วข่อยก็นั่งอยู่นี่ข่อยเป็นคนนั่งอยู่กลาง เขาจำสิเบิ่งข่อย ข่อยก็จำสิเบิ่งเขาคือกันกับหลายคน
ไม่อย่างไรเจ้า
เดี๋ยวมาน้ำหลังเขาบุญมีอีกแล้วเนาะ วันนี้เขามาอีกมื้อที่สอง เขามาเรียนนำกลางคืนเนาะ ข่อยแม่ตัวข่อยไปอยู่เขาเป็นยังเขียด เขาก็มาอีกมื้อใหม่ อีแม่ก็ตัวอีกไปอยู่ไปหากินแต่จริงก็อยู่เฮือนเลยทุกคนผู้บ่มักนะ
อ๋อ
ก็
บัดคอยบัดมาไว้เหรอ
บ่มักคือกัน ข่อยก็บ่มักคือกัน
พอเธอนึงแม่โทรหา อ้าวเดี๋ยว
เฮิงบันไดอีแม่โทรหา
มันเลยคอยมาจอดเนี่ย อาเทนรถจอดประทันละก็ถามมาอยู่เพื่อนมาเปิดประตูให้เขามาเลย
บ่
โอ้ว่ะ กระเดียกระดอ
ไม่เท่าเจ้าบ่
อืม
ก็เรื่องไม่เท่าเจ้าอยากได้เจ้า โอ้เอาแต่เดียวสิเหลียวเลยบ่เฮ้ยเจ้ากันแล้ว
ไปพูดก็3 มื้อยังอาบน้ำ
ข้อยเชื่อเจ้า
มันหนาว ไปจะเอาชีวิตไปเสี่ยงมันนั่นโอ้ย เป็นแนว
จะบ่เอาชีวิตไปเสี่ยงกับน้ำซองสำคัญค่ะบ่
บ่แล้ว
โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ ชอมก็สิขอจบไว้ส่ำนี้นะ มีแต่ถ้าติดตามเบิ่งนำกันพุ่นเลยทุกคนว่าสิได้คืนหรือว่าบ่ได้คืนถ้าว่าแนวใดสาวอ้อมก็สิมาอัปเดตให้ ทุกคนได้รู้นำกันนะ แต่สาวอ้อมคิดว่าบ่น่าสิได้คืนดอก ก็น่า คนที่โดนหลายกว่านี้ยังแบบบ่ได้คืนนะทุกคนถ้าเยินน้อยแนวนี้แฮ่ง บ่ได้ดอกเพราะว่าตำรวจลาวก็บ่แม่นสิว่าดอกบ่ค่อยเก่งเท่าตำรวจไทยปานใดนะ โอเคนะจะได้ก็ถ้าติดตามคลิปต่อไปนี้เด้อ